สวัสดีค่ะ แพมนะคะ วันนี้นะคะ แพมจะมาแชร์ hair routine ของแพมนะคะ ด้วยแกนม้วนผมอัตโนมัติจาก ViviVote ค่ะ โดยแกนนี้นะคะ คือแกน สามสิบสอง มิลลิเมตร ค่ะ ในส่วนของแกน สามสิบสอง นะคะ จะเป็นลอนใหญ่นะคะ ลอนใหญ่ของเรานะคะ จะช่วยทำให้เราหน้าเด็กขึ้น และในความคิดเห็นของแพมคือ ถ้าเราใช้แกนเล็กนะคะ มันจะทำให้เราหน้าดูมีอายุแพมก็เลยเลือกใช้แกน สามสิบสอง ค่ะ การทำผมของแพมนะคะ จะเริ่มต้นจากการทา oil นะคะเพื่อบำรุงผมไม่ให้ผมเสียนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มบำรุงกันเลย โดยเราจะหยด oil นะคะ ลงฝ่ามือนะคะ แล้วเราก็จะ มาทาตรงปลายผมค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ แพมก็จะแบ่งผมนะคะ เป็นสอง สองข้างค่ะ อย่างนี้ แต่ถ้าใครสะดวกที่จะแบบว่าอยากปัดข้างซ้ายข้างขวาก็แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะ แต่แพมชอบที่จะแบบว่าเออแสงกลางมากกว่า ถึงขั้นตอนนี้นะคะ แพมก็จะแบ่งให้ข้างหนึ่งนะคะ แบ่งได้ทั้งหมดสามช่อค่ะ อย่างนี้นะคะ ให้ได้สามช่อ แต่ถ้าใครสะดวกผมหนาอะไรเงี้ย อาจจะแบบแบ่งเป็นสี่ช่อก็ได้นะคะ พอแบ่งได้สามช่ออย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเลือกแกน เลือกไฟของแกนนะคะ ว่าเราอยากได้ไฟที่เท่าไหร่ ถ้าใครอยากได้ลอนที่อยู่ตลอดทั้งวันนะคะ อาจจะเพิ่มไฟสูงๆหน่อย โดยแกนนี้นะคะ ไฟสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ลอนธรรมชาติคลายๆนะคะ อาจจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้ลอน สองร้อย นะคะ เพื่อจะอยู่ทรงตลอดทั้งวันค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบผมลอนออกก็ให้ดูตามลูกศรได้เลย อ่าน้องลอนแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเสียบน้องเข้าไปอย่างนี้ค่ะ ปึ๊บ อย่างนี้เลย แล้วเราก็ดูลูกศร อย่างนี้ กดอย่างนี้ เนี่ย กดอย่างนี้แล้วเขาก็จะม้วนให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ผมที่ตกออกมาก็เก็บเข้าไปอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้นะคะ ให้ครบทั้งสองข้าง แล้วเราก็ต้องระวังมือเพราะว่าตรงแกนนี้เขาจะแบบร้อนนิดนึง อาจจะค้างไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะคะ เพื่อให้ผมแบบว่าไม่คืนตัวเร็วจนเกินไปค่ะ อย่างนี้แล้วก็กดค้างไว้ได้เลยค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นะคะ อ่ะ สมมติว่าได้ ยี่สิบ วิปึ๊บ ถัดมาค่ะ ช่อสุดท้ายของข้างขวานะคะ น้องเขาก็จะมีหลุดหน่อย แต่ก็สามารถเก็บผมเข้าไปได้เหมือนเดิม เนี่ยก็จะได้ลอนประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไปทำอีกข้างกันเลย เราอาจจะแบบว่ามาเก็บผมที่เราต้องการให้เขาแบบว่างุ้มออกซะหน่อยนะคะ ก็ตามเก็บได้เลย อันนี้แล้วก็เก็บด้านซ้ายด้วย เสร็จแล้วนะคะแพมก็จะรอให้เขาแบบว่าร้อน แล้วเขามันก็อยู่ทรงทั้งวันหน่อย แล้วเราจะเพิ่มความคงทนให้เขาด้วย โดยการที่พอเรารอผมสักแป๊บหนึ่งประมาณหนึ่งนาที แล้วเราก็ฉีดเขา อย่างนี้ค่ะ ฉีด อันนี้จะไม่ไม่ทำให้ผมแข็งจนเกินไปนะคะ ยังมีความแบบธรรมชาติอยู่ แต่ก็จะอยู่ทรงได้นานมากกว่าถ้าเรา ใช้แค่เครื่องอันนั้นธรรมดาค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแพมแพมจะชอบผมที่คลายธรรมชาติ แพมก็จะใช้ทริปในการใช้หวีค่ะ แล้วก็หวี จะหวีเขาก็จะคลายตัวออกอย่างนี้ค่ะ ไม่ดูเป็นลอนจนเกินไปนะคะ เนี่ย มันก็จะได้แบบแพมจะเรียกทรงนี้ว่าทรงเจ้าหญิงบาร์บี้ ใช่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แค่นี้นะคะก็จะได้ทรงผมสวยๆนะคะ ในวันที่อาจจะไม่ได้เร่งรีบมาก อาจจะมีเวลาสักนิดสักหน่อยให้กับผมแล้วนะคะ แล้วก็จะสวยแบบนี้แล้วค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือทิป hair routine ของแพมนะคะ ง่ายๆ โดยทำผมออกมาก็สวยได้เหมือนบาร์บี้เลยนะคะสำหรับคอนเทนต์อื่นๆนะคะ สามารถติดตามชมคอนเทนต์ของแพมได้ผ่าน Vogue Beauty Thailand นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย